สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขา สามอำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคุณผู้ชมนะครับ ร้านจริงส่งจริงไม่จกตาคุณผู้ชมนะครับ ตั้งอยู่อำเภอแกลงเขาเรียกว่าตลาดสามย่านคุณผู้ชมนะครับ หาง่ายๆพี่เจมส์นะครับ อ่ามาไม่ถูกนะครับ ให้พิมพ์ที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขา สามอำเภอแกลงนะครับ ก็จะเจอหน้าพี่เจมส์ครับผมนะครับ เจอ location เจอหน้าคนขายนะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พี่เจมส์ขออนุญาตมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับคุณผู้ชมนะครับเพิ่งเข้านะครับคูโบต้า L สาม สอง หนึ่ง แปด SP นะครับพี่เจมส์ขอเรียกตัวท็อปแล้วกันนะครับ FC พี่เจมส์จะรู้พี่เจมส์ชอบเรียกตัวท็อปเป็นตัว SP นะคุณผู้ชมนะเส้นสายสวยๆนะคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับอ่าเข้ามาดูระยะใกล้ๆนะคุณผู้ชมนะเนี่ยปากไว้ด้านแบบนี้สวยนะคุณผู้ชมนะครับยางสวยยางดีสี่เส้นพี่เจมส์แจ้งเลยนะครับทุกอย่างก็เดิมคลัตช์เคิร์ดเดิมนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบสี่จังหวะคุณผู้ชม คลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะมาชมใกล้ๆคุณผู้ชมนะครับ นะอารมณ์รถมือสองนะคุณผู้ชมนะมีมนต์เสน่ห์คุณผู้ชมคันนี้นะครับสวยๆนะครับคันนี้อ่ามาดูยางหลังคุณผู้ชมนะครับโอ้ยางหลังไม่ได้กินล้ำกิเลนะคุณผู้ชมนะยางหน้าพี่เจมส์เปลี่ยนใหม่ยางหลังติดรถก็ถือว่าสภาพอยู่ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมโอ้โหเหลือเยอะคุณผู้ชมนะครับเนี่ยตรงนี้เดิมๆหมดนะคุณผู้ชมนะนี่รอยมงรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบคุณผู้ชมนะครับขอบกระทะสวยคันนี้ขอบกระทะสวยคุณผู้ชมนะยางดีสี่เส้นคุณผู้ชมนะครับมาชมชุดหลังกันนะครับเริ่มจากซีลข้างซ้ายนะคุณผู้ชมนะเดิมๆนะคุณผู้ชมไล่ๆค่อยๆไล่มานะครับคุณผู้ชมอ่าฝาเฝอเดิมนะเนี่ยเดิมๆหมดนะคุณผู้ชมเดิมหมดซีลข้างนี้ก็เดิมหมดคุณผู้ชมอ่าสวยๆแหละคันนี้อ่าทะเบียนไฮโซด้วยนะอ่าทะเบียนกรุงเทพเจ็ดแปดศูนย์ห้าคุณผู้ชมนะใครแบบลุ้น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 คุณผู้ชมนะ อ่ายางข้างนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมนะยางดีสี่เส้นแจ้งเลยยางหน้าพี่เจเปลี่ยนให้ใหม่คุณผู้ชมนะยางหลังติดรถนะครับทุกอย่างเดิมๆนะคุณผู้ชมนะ ทุกอย่างเดิมๆชั่วโมงการทำงานคันนี้อ่าอยู่สามร้อยชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับสามร้อยชั่วโมง L สาม สอง หนึ่ง แปด SP นะครับเส้นสายสวยๆนะคุณผู้ชมนะท่อปงท่อแป๊บก็เข้ารูปปกติซีลด้านหน้านะครับทั้งสองข้างนะครับยังเดิมนะคุณผู้ชมนะยังไม่ผ่านการแกะผ่านการซ่อมบำรุงคุณผู้ชม ยางหน้าพี่เจมเปลี่ยนให้ใหม่สวยๆนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบสี่จังหวะเหมาะแบบไหนพี่เจมส์นี่มันจะเหมาะทำงานในทำงานสวนนะคุณผู้ชมนะงานสวนงานไร่นะครับอ่าสวนทุเรียนนะครับสวนยางสวนปาล์มคุณผู้ชมนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับนะเอาไปใช้ในสวนคุณผู้ชม สภาพก็สวยคุณผู้ชมนะไม่ได้กินล้ำกิเลนะครับ ไอเจมส์จักบาทเนาะไอเจมส์นะครับมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับอ่าคันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้านะคุณผู้ชมนะเป็นใบมีดดันดินหน้าแล้วก็เป็นผานพวนให้คุณผู้ชมเป็นผานพวนห้าคันนี้นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์ศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งคุณผู้ชม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขอบคุณมากครับ